สวัสดีครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะคะ กิน อาหารเช้าเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งออกเดินทางมาได้สัก สองสาม นาทีเท่านั้น อากาศที่นี่ แดดร้อนปกติไม่เหมือนฝั่งภูเขา ภูเขาตอนเช้าจะอากาศเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็มุ่งหน้า ชิคาโก้นะคะ อีกห้าสิบไมล์ ห้าสิบไมล์ก็หนึ่งชั่วโมง นะคะ แล้วก็ อาจจะได้แวะ หาพี่หนู แต่ยังติดต่อพี่หนูไม่ได้ จากนี่ไปถึงบ้านพี่หนูก็เจ็ดชั่วโมงนะคะ ดูอากาศข้างนอกกัน ร้อน แดดจ้าเลย เห็นไหม
Your definition of whipped, I think, is completely different from what most people consider it. And I didn't know that, or I don't know if that's true.
All right, so don't don't say anything more. If you say a guy is whipped, whipped, yes. Do you feel that's flattered and complimented if people started saying that?
Beach volleyball, softball, soccer, and football leagues.
No.
Space is limited and leagues fill quickly. Sign up at chicago social dot com or call three one two, eight five oh, eight one nine six today for the most fun.
Come along with me.
Take the second exit on the right.
Dust it off, it's time to
Protect the carpeting of your vehicle footwell.
Prepare to turn left.
Specifically designed for your vehicle, which means every set is unique in that the manufacturers most vehicles don't. S A T A's service staff is fully compensated by their salary. Therefore, gratuities are not accepted. Thank you. So they
But do you think there are some people who have the standard, okay, I'm gonna give them the, the twenty percent, but if they're really, really good,
We measured wrong the first time, you know.
นี่ไงเราเห็นแล้วลูกบอลยักษ์เราเห็นแล้ว นี่แหละคือที่ที่เราอยากมา ตรงนี้เขามีเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณลูกบอลยักษ์แล้วนะคะ เห็นไหมข้างหลัง เห็นไหมนั่นไง นี่ล่ะที่เราอยากมา เห็นไหมเราสะท้อนอยู่ในเงาด้วยเห็นเป้า เห็นป้าโอ๊ตเป้า เย้ ดูกระดานนี้อยู่ตรงกลางนะ ดูดิ นี่มันเป็นเงาสะท้อนนะ ดีใจมากเลยได้มาที่ลูกบอลแก้วอันนี้เห็นในรูปของเพื่อนตั้งนานแล้วนะคะ ตื่นเต้นตื่นตาแค่นี้ล่ะ แล้วก็ ต้องไปแล้วเพราะว่าเวลาน้อยนะคะ จ่ายค่าจอดรถนะคะ มันก็จะบอกราคาตรงนี้ว่าเท่าไหร่ ใส่การ์ดการ์ดตอนเข้าไปก่อน แล้วพอบอกเสร็จเราค่อยจ่ายตังค์ ก็จะมีช่องช่อง
Thank you. Please remember your ticket.
เรียบร้อย แล้วก็เอาบัตรออก หลังจากไปชื่นชม ลูกบอลที่ชิคาโกมาแล้วนะคะ ก็ได้เวลาอาหารว่างของป้าโอ๊ตนะคะ เอาผลไม้มาจากโรงแรมเมื่อเช้า จัดการกล้วยไปแล้วหนึ่งใบ ต่อด้วยแอปเปิลแอปเปิลนะคะ มีส้มส้มเอาเก็บไว้ก่อน ตอนนี้จะได้
Their table that night.
เริ่ม
Fresh picked produce gets delivered to Dominick's every single day.
ควบคุมการกิน
Right now with your Fresh Values Card, Dominick's has sweet red cherries for just two ninety-nine a pound.
กิจกรรมลดพุงบ้างละ กิน แป้งน้อยๆกินผักกับ ผลไม้เยอะๆ
Amazing produce fresh That's
Free shipping when you visit the coupon code section and just enter RUSH twenty thirteen at club glove dot com. That's RUSH two zero one three at club glove dot com. Hi, this is Mike Reagan. Protect yourself by getting the Obamacare Survival Guide. It's already a number one.
นี่เป็นที่พักจอดพักรถนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันนะคะ เข้าห้องน้ำ ไม่มี ไม่มีร้านอาหารเหมือน เหมือนทางที่ไปอ่าชลบุรีนะ แมคโดนัลล์อะไรอย่างนั้นไม่มีนะ แต่ก็มีเป็นมินิมาร์ทข้างในนะ เข้าห้องน้ำก็มี ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ เพิ่งแวะกินที่ Dairy Queen นะคะ ยังอยู่ในเขตรัฐโอไฮโออยู่ อีก อ่าหนึ่งชั่วโมง จะถึงพิตสเบิร์กนะคะ ที่แวะหาเจ๊หนู ก็คิดว่าพลขับคงเหนื่อย หงุดหงิดด้วยตลอดทางเลยอะตอนนี้ก็เลยแวะเติมน้ำมัน ตรงนี้มีเบอร์เกอร์คิง แต่ว่าเราไปกิน Dairy Queen เมื่อกี้เลยไปนิดนึงนะคะ ได้เลมากินกับน้ำสตรอเบอรี่ น้ำสตรอเบอรี่ปั่น ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ สองนาที ออกจากวอลมาร์ทแล้วมาหาพี่หนูเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาเดินทาง สี่ชั่วโมงเท่านั้นจะถึงบ้านที่อบอุ่นของเรานะคะ พลขับของเราก็เหนื่อยเต็มทน ฝนลงเม็ดซะแล้วซะแล้ว แต่คิดว่าไม่น่าตกหนักนะคะ ตอนนี้สามทุ่มสิบเก้านาทีนะ ยังอีกสิบ สิบเอ็ด สิบสอง อีกสามชั่วโมง ถึงจะถึงบ้าน ฝนตก ถึงบ้านแล้วจ้า เที่ยงคืนครึ่งพอดิบพอดีเลย บ้านแสนสุข